รายงานข่าวจาก The Guardian เปิดเผยว่า เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีแผนเสริมทัพน่าสนใจซัมเมอร์นี้ ด้วยการทุ่มเงินครั้งใหญ่ไล่ล่าตัวจามาล มูเซียล่าแนวรุกอนาคตไกลจากบาเยิร์น มิวนิค ทันทีที่ทีมเรือใบอกหักตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศด้วยน้ำมือเรอัลมาดริดเมื่อคืนวันพุธ ก็มีข่าวเสริมทัพจากทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกตามออกมาทันที โดยรายงานข่าวจาก The Guardian อ้างว่า เป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่แมนซิตี้ให้ความสนใจอยากได้ตัวมูเซียล่ามาร่วมทัพ ที่ปัจจุบันมีมูลค่าทางการตลาดสูงถึง 110 ล้านยูโร แนวรุกวัย 21 ปีผลงานน่าประทับใจอย่างมาก เมื่อได้เล่นเป็นตัวหลักให้ทีมเสือใต้ ยิงไป 12 ประตู 7 แอสซิสต์จากโอกาสลงสนามไป 36 นัดในทุกรายการ สร้างความสนใจให้เหล่าบรรดาทีมใหญ่ไม่ว่าจะเป็นซิตี้ ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และอาร์เซนอล มูเซียล่าถือเป็น wonderkid ที่เติบโตมาจากระบบพัฒนาเยาวชนของอังกฤษ เขาเคยผ่านการเล่นให้ทีมสิงโตคำรามชุดเล็กมาแล้วทุกระดับ ทั้ง U15 17 และ 21 ก่อนจะย้ายไปบาเยิร์นและตัดสินใจเลือกเล่นให้ทีมชาติเยอรมนี แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ